สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้เห็นพี่มีความสุขกับสาวคนใหม่หนูก็ดีใจ จากใจเป้ย ปานวาด คอมเมนต์ เคลลี่ ธนพัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้แฟนๆจับตามองกันอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเจ้าตัวนั้นได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับสาว ซึ่งเป็นการเปิดตัวสาวคนใหม่ของเขานั่นเอง หลังเป็นโสดมาพักใหญ่ๆ ก็ถึงคราวที่ใจของเคลลี่ ธนพัฒน์ นักแสดงมากฝีมือวัย ห้าสิบเอ็ด ปี กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะสาวสวยโปรไฟล์เลิศ พลอยไพลินพมรมนตรี หลานสาวของพระเอกรุ่นใหญ่ แซมยุรนันท์ ซึ่งพี่เคลลี่เผยว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกัน แม้ไม่หวือหวา แต่ก็เริ่มมีโมเมนต์หวานๆ ผ่านโซเชียลให้ได้อมยิ้มกันบ้างแล้ว อย่างล่าสุดเคลลี่ ธนพัฒน์ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรม แอทไซน์ เคลลี่ ธนพัฒน์ เผยรูปคู่มุ้งมิ้งกับคุณพลอย พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า That feel good five งานนี้ก็เลยมีทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการรวมทั้งแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ทั้งเขินทั้งแซวกันอย่างรัวๆ อาทิ เป้ย ปานวาด ที่คอมเมนต์ว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เห็นพี่มีความสุข หนูก็ดีใจ และอีกหลายคอมเมนต์ ที่เข้ามาร่วมยินดี เปิดตัวแล้วดีใจด้วยค่ะพี่ น่ารักค่ะ ดูเหมาะสมกันค่ะ ดีใจกับพี่เคลลี่ด้วยมากๆเลยค่ะ เหมาะสมมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ